สวัสดีครับผม อันนี้เราก็มาลุยกันลงครับผม หักกิ้งป่าชิน ไอ้ กระนานี่บ่ เฮ้ย ดูครับ โอ้โห ว่าลงมาอย่างง่ายขนาดไหนครับ อันนี้เป็นวรพจน์นะครับการช่างครับผม รุ่น ใหม่ไฮเทคครับผม แล้วลงนะ ดูครับ หกล้อลอยครับโอ้โหอุ้ย โอ้โหลงง่ายก็ขึ้นอยู่นะครับผมเนี่ย โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผม